ไม่อนุญาตให้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะ ไปกันค่ะ ไปส่งน้ำปลาร้ากัน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ไปกันเลย
ไม่เอามุมเดียวกันหมดเลยอะ
สัญญาคือสัญญา
อ่าเขาเปลี่ยนมุมดีกว่า
ใช่ไหม หากสัญญาที่เธอได้พบ
บอแล้วดอกมือ
เอฟซีแค่เอาของขึ้นรถก็ต้องไม่มีมุมซ้ำกันนะ
เออ
ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยว เอ ไอ ยังไอ้นั่นเอา
ของป้าดายิ่งเอาใกล้เอาเลยบาง
ไม่ค่อยจะเปลี่ยนอยู่
เขาจะค้นหมดแล้วมันบางเพื่อนหมดเลย
ก็ยกมาแล้วค่อยก็เลย
ว่าจะตั้งกล้องเสร็จกล้องหมดพอดี
มันมีในออฟฟิศด้วย ไปออฟฟิศเนี่ย เจ้าไปในออฟฟิศหรือยัง
มุมจะได้ซ้ำกัน
โอ้
เออ
ส่งความอร่อย
ถึง
ถึงมือ เอฟ ซี หมดแล้ว
ข่าวคุณเสือก่อนนะ
เฮ้ยในออฟฟิศนี้
ระวังแตกดูดีๆนะบางกล่องยังไม่ติด
มีสองกล่องเด้อดาดา
ฮะ
มีสองกล่อง
จ้า
เบิดแล้ววะ
ใครไปด้วยไปคนเดียว
เทิร์นขึ้นไป
ก็ยาก
เทิร์นขึ้นไป
ดาดาจะได้เดินบ่อย
มีคนตก
เบิดแล้วยัง
ๆหมดแล้ว
จะยกขึ้นอย่างแรง
ย่าคุณเจ
นี่พอดังได้อยู่แค่เนี้ย
มีคนตกใส่ข้างหลังได้
ก็รู้ไหมป้าอุตส่าห์ยกขึ้นอย่างแรง
เทิร์นเทิร์นขึ้นไปก็ได้
บอก
ฮะ
กุญแจเขาผิด
เออก็ล็อกจ้ะ ก็เอากุญแจขึ้นมาแต่ให้กุญแจเฮาสิเสีย
อ่าก็ไม่ต้องเหรอ
รักษาเท่าชีวิต
ไหนอยู่ไหน
เอาปุ๊หันไป
เออกูหันแล้ว
เออ เทิร์นเทิร์นขึ้นไปแล้วก็เทิร์นขึ้นไป นั่นแหละ เทิร์นขึ้นไปตรง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วรอบแรกตอนเช้าของนี่ค่ะ
ไปกัน
ค่ะ
เต็มคันเต็มแคปนี่ไง
ป้าที่บ้านมีที่นั่ง
ปลาร้า รัวรัวไม่มีที่นั่งเลยอัตมัดหมดเลยเต็มหมดเลยไม่เป็นไร
เข้ามาเยอะๆนะคะให้สวไม่มีให้สวมีงานทำบ้าง
ให้สวไม่มี
ไม่มีที่ว่าง
มือว่าง
สวจะได้ผม
ไปไปส่งปลาร้ากันค่ะ
ไป
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ไป
ไปกัน
สั่งเข้ามาเยอะๆนะคะ เอฟ ซี ให้
ไปถึงไปรษณีย์แล้ว
ไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะเราก็จะ เอาลงแล้ว
ครับ
คุณไม่มาอยู่ใน
มาอยู่
ผู้ใดใครอะไรเกิดคือตำโทรศัพท์เจ้าลมซะ เจ้าใคร
คนเยอะยี่สิบกว่ากอง
อ้าว นะคะ
หลังจากที่ส่งของเสร็จแล้วนะคะ
ขนมตะแกะ
เข้าต่อก็แตะ
สวเห็นงานนะคะ อยากจะเดินงาน
ข้าวโพดโต๊ะแตะ ป๊อปคอร์น
ขนมอย่างนะย่า
ขนมป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ถามเบิ่งว่ามีรสอะไร
ไหนดีครับ
มันมีหลายรส
มีรสอะไรเนาะ
มีหวานคาราเมลครับ มีชีส มีปาปริก้าครับ
โอ้อันนี้ไม่ของเด็กน้อยเอาอันนี้ของเท่า
อันนี้รสเค็มครับ
เกมโอ้อันนี้หวาน
เอาหวานหวาน
เอาหวานเนาะ
เออ หวานคาราเมล
เอาหวานคาราเมล
มีส่องอย่างแน่เนาะนี่จะได้
นี่เจ้า
รสถึงใจถึงใจ
ย่าอาชิ
ย่าย่าซีกกอกค่ะ
ป้าท้ายบ้าน ปุ๊แม่น้องมิว
ครับรับเรียบร้อยครับ
ค่ะ
ไปแบบนี้
ฝากร้านได้เด้อ
จ้า
บันม่วงเฮานี่แหละ
ขายถึงประมาณกี่ทุ่ม
ขายถึงประมาณสี่ทุ่มครับ
ทุ่มเหรอ
ขายตั้งแต่เช้าถึงประมาณสี่ทุ่ม
ไป
ก็ท่านไหนเชิญก็มาได้นะคะ
เดินเลาะ
แล้ว
ร้าน
ได้เหรียญหลายไปเนอเดือนนี้
ร้าน ร้านอย่างเนาะนี่บอกค่อย
ร้านป๊อปคอร์นครับ
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นซอสจอย
หวานกรอบ หอมอร่อย
ไป
เจ้าของร้านชื่อ
แซ่บจนย่างเด้า
เจ้าของร้านชื่อ
<laughs> อ่า
เจ้าเจ้าเลย
โอ้ยวันนี้
อันนี้คอนดอกชีสเกาหลีครับ
อ่าทุ อย่างนี้ไม่ต้องหมิวกับ
โอ้
ครับชีสยืดๆครับอันนี้
อะไรนะน้ำมนต์
มิวน้ำมนต์ไป
หมิวกับน้ำมนต์มาเดินตอนเย็น
เออ เออหมิวน้ำมนต์
ไปเดินไป
หมิวจะมานี่ตอนเย็นโอ้
มาเดินตอนเย็น
พาสวมาเลาะ ไก่ทอด
สิบบาท ไก่ทอดอ่ะ มันมีร้านอะไรบ้าง อืม
ขนมเบื้อง
ขนมถังแตกเออ
ขนมถังแตก
แตกแกความแกความ
ได้ความได้ความ
ถังแตกกินเที่ยวงานมาต้องกินถังแตกนะ
จ้า
พ่อลูกพ่อเล็ก มาเจอรองเท้าอีกแกถูกใจ ซื้อไปฝาก รองเท้าหัวโต
รองเท้าหัวโต ของพี่ก็เป็นได้จอยอัปเดตอ่ะนะบ่ทันได้อยู่
ไป ยังไงร้านนี้ก็รับคนละครึ่งนะร้านเสื้อนี่ เห็นและอยากจับละ
แต่ว่า
นู่นน่ะเสื้อตัวตัวสีชมพูอ่ะย่า
ไหน
นู่นน่ะมีเสื้อนู่นน่ะฟ้าก็ได้เห็นไหมน่ะ
นี่นะ
โอ้ตรงนั้นเหรอ
อืมคือยาคือไอเปรี้ยว เฮ้ยเสื้อแขนยาวมาไหม
ไหน
รับสแกนคนละครึ่งตอนเย็นพาไอมิวมาคนละครึ่ง
อย่า อืม
ร้านนี้ก็คนละครึ่ง
ดูตรงไหน
คนละเรื่อง
<coughs>
อืมอ๋อ
นั่นไงนี่ไงป้ายตั้งกระยา
อืมสวยสวยนะสวยก็มีดาว
นี่เด้ ไอมิวมันชวนมาร้านเสื้อ
อืม
เหมือนแรง
อืม
เสื้อแขนยาว
เดี๋ยวออกมาถนนนะลูก
ที่ เสื้อผู้เฒ่า สวยเนาะ
มันก็มีหาเสื้อผ้า
เสื้อ เสื้อขาวเสื้อลูกไม้
มี
ฮะ
มีฟ้าเอาใส่จ้า
ไหนสวย
ซ้ายไม่ต้อง
นี่ป้าไทยบ้าน
ฮะ
นี่ชุดขาวนะไปใส่งานปูนั่น
เออ
มีกระโปรงด้วย
พอจะใส่ชุดเซ็ต
ชุดแซกบ่ ไป งามเนาะนี่เนาะนี่
ไปข้างหน้าก็ได้แล้วมันมีเสียงเพลง
โอ้ยยางสนีละไปย่างไป
ปะ
ซื้อเท่านี้ละวะ
เออ ก็ลอกเบิ้งนี่แหละลอกเบิ้งว่า ป้าไทยบ้านถูกใจไหม
ไปไปบ้านซื้อขนมถังแตกบ่
ถูกใจแล้ว
ซื้อขนมถังแตกหรือซื้ออะไร
เออไปซื้อเลย
เออ
อ่าเสื้อสีชมพูนี่งาม
ฮะ
ตัวเท่าไหร่คะเสื้อสีชมพูนี่
สีชมพูพันสองเก้าสิบ
โอ้ พันสองเก้าสิบ
เป็นผ้าลีนิน ลีนินมันแพงอยู่แล้ว
อืม
ถ้าลีนินแท้นะ ถ้าร้านนี้เน้นจากของยี่ห้อหน่อยสักหน่อยใส่แล้วมันคุ้ม จ้า
คือสีงามเบิดสวย
เพราะว่าอยู่ในเมืองขายอยู่ในสกล
อ๋อ
มันจะเน้นยี่ห้อหน่อยนะร้านเนี่ยตัวละสามพันห้าเขาออกไปแล้วบ้านภาษาบ้านนองจานผัวเหมาไปทางไหนบ้านนองจาน
เพื่อเพื่อค่ะสามพันห้า
โอ้ผู้เล่ตั้งเดิงผู้ค่ะสามพันห้าผู้ค่ะขาไปแล้ว
อันนั้นนะบอก
นี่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 ค่ะผมข้างในปุ่นค่ะ
ยังไงตัวละพันสาม
ข้างนอกนี่ค่ะสีฟ้าน่ะสามพันห้า
พันสามแล้วนะเนาะ
สีบานเย็นเอาไปแล้วตัวหนึ่งสามพันห้าเขาอยู่บ้านหนองจาน
อ๋อพอไปพอไปเสื้อชุดเป็น พอจะไปแต่งงานลูกสาว
เขาจะซื้อไว้เพราะว่า
บอก อืม
ถ้าซื้อ อันนั้นแหละมันถ้าซื้อในออนไลน์นะเขาไล่ขายนะมันของปลอม
ตอนนี้มันของแท้
อ่า เราจะถ่ายของจริงแล้วกับเวลาเขามาส่งให้มันจะเป็นของปลอม
อันนี้ก็จะพันห้า
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อ่าสวยแต่มันถูกแต่ไม่ใช่ของจริง
พาสวมาเลาะงานด้วยนะคะ หลังจากที่เราไปส่งของเสร็จเรียบร้อยสวัสดีค่ะ
เขาไล่ขายมันเป็นของจีนของ